お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับ อยู่ผมในช่องของ Mod me na อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมช่องทางของ Mod me na วันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Tempest หรือว่าเกมโจรสลัดนั่นเองนะครับสำหรับเกมโจรสลัดนะครับ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาขอมาให้ผมเนี่ยทำการทำโปรให้หน่อยพี่นะครับ ผมก็เลยทำการหามาแล้วก็เจอเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มีการเล่นแล้วก็รีวิวลงในทางช่องของ PNW TV เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยลิ้นพัน ก็โอเคแล้วกันนะครับ สามารถไปดูกันได้เนาะ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ทางช่องของ PNW TV โอเคแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องพูดก่อนนะครับ ว่าถ้าผมเขาเรียกว่าไง เหมือนผมพูดแล้วก็เสียงมันก้องหรือว่าเสียงมันดังอะไรอย่างนี้นะครับ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ห้องผมมันกว้างนะครับ ด้วยความที่เวลามันดึกนะ ผมอัดใส่ไมค์เนี่ยมันด้วยความที่มันไม่มีแผ่นซับเสียงนะครับ เสียงมันก็อาจจะก้องๆหน่อยเนาะภายในห้องแค่นั้นเองนะครับ โอเคแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันแต่ละอย่างภายในลิงก์ของเราดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะโอเค เรามาเริ่มดูที่อันแรกก่อนเลยสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ใช้เน็ตหรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราใช้เนี่ยก็เล่นอาจจะเล่นกับคนอื่นได้นะ แต่ส่วนตัวนะครับผมลองถ้าไม่ใช้เน็ตเนี่ยต้องพูดก่อนว่ามันก็เล่นเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันเล่นกับคนอื่นไม่ได้นะครับ หรือว่าบางทีเกมอาจจะค้างเนาะอันนี้ผมแจ้งไว้แล้วนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ อันดับที่2นะผมทำการรับโปรโมทช่องโปรโมทเซิร์ฟโปรโมทเว็บนะครับ และเกมนะครับผมโปรโมทเกมอะไรต่างๆ ที่เขาทำการให้ผมนะครับ ก็สามารถทักมาคุยกันที่ Line ID ได้นะครับผมหรือว่าจะแอดมาที่ หรือว่าจะเป็นส่งเมลมาเพื่อบอกงานก็ได้นะครับ ที่เมลนี้ได้เลย โอเคครับ แล้วเรามาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ลิงก์โหลดเกมนะครับผมอันนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เรามาเลื่อนดูทั้งหมดก่อนทั้งหมดเนี่ยที่ผมให้ทิ้งไว้นะครับ ใครจะเข้าก็เข้าได้นะ อันนี้เนี่ยเป็นลิงก์แฟนเพจนะครับ ผมกดไลค์เพจก่อนนะครับ ถ้าไม่กดผมก็ขอไม่ตอบแค่นั้นเองนะสำหรับแฟนเพจนะครับ นอกนั้นก็พอประมาณนะครับผมลิงก์สโนก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ช่องนี้ ใครที่โหลดไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เพื่อเป็นการสอนได้นะครับ ผมช่วยกันดูไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าความรู้นะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเนาะรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมแล้วเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ พอเราเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับ ผมก็จะเจออย่างนี้เลยนะ ทั้งหมดก็คือ APK และ OBB ก็สำหรับตัวนี้สามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับจิ้มไปดาวน์โหลดได้เลย ต้องพูดก่อนนะครับว่าผมเลิกครอบลิงก์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นใจคนดูนะครับ เพราะว่ามัน โหลดยากนะครับ มันจริงๆมันก็เป็นรายได้ผมนะครับ ผมก็พูดนะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดือนหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000-3,000 เลย นะครับสำหรับลิงก์นะ เฉพาะลิงก์นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เห็นใจคนดูส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราครอบเยอะมากเนี่ย คนดูเขากดไม่ได้นะครับ เราก็เสียฐานคนดูไปเล่นๆนะ ผมก็เลยถ้างั้นก็ปล่อยให้คนดูเนี่ยโหลดเล่นได้ดีกว่านะครับ เราก็ดาวน์โหลดมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย เราไปทำการแตกไฟล์กันนะครับสำหรับวันนี้แอปที่ผมจะใช้แตกไฟล์ก็คือ ZARchiver นะครับ ZARchiver โหลดจากไหน โหลดจากทาง Play Store ได้เลยนะครับ ZARchiver โหลดได้เลยนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการเข้าไปเลยครับ ZARchiver เรามาที่ดาวน์โหลดนะครับ แฟ้มที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น 2 ไฟล์ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเนี่ยทำการติดตั้งเกมไว้แล้วนะครับ ผมขอลบเกมผมทิ้งก่อนนะ มันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับ ลบทิ้งก่อน โอเค โอเค แล้วเรามาทำการแตกไฟล์กันดีกว่า ขั้นตอนแรกวิธีการแตกไฟล์ทำยังไงนะครับ ติดตั้ง APK ก่อนเลยครับทุกคน ชึบ ติดตั้ง APK ไปก่อนเลย โอเค ติดตั้ง APK นะครับ แล้วเราก็รอ กล้องมันชัดไหมครับทุกคน ถ้ากล้องไม่ชัดผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ที่ผมใช้อัดตอนนี้กล้องมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าผมใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องหลักผมพังนะครับ ส่วน S9 เนี่ยมันอัดดีนะ แต่ว่าผมเอามาทำการรีวิวเกมอันนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องไมค์อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยดีแหละนะครับ ก็เป็นส่วนเรื่องของรายได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าใครอยาก donate ก็สามารถ donate ให้ผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เพราะผมก็ไม่ได้ครอบลิงก์ให้แล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็รออย่างเดียวนะครับ เรียบร้อย พอติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้วเนี่ย เรากดเสร็จก่อนนะครับ เราอย่าไปกดเปิดนะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยเรามาทำการแตกไฟล์ที่ไฟล์ zip กันครับ แตกไฟล์ก็คือทำไงให้เราคลิกเข้าไป1ครั้ง extract here นะครับ เราก็รอแตกไฟล์แค่นั้นเองนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยพอเราแตกไฟล์เสร็จเนี่ยเราก็ทำการคลิกเข้าไปดูนะ ถ้าเราเจอไอ้แฟ้มส้มๆนะครับ หรือว่าไอ้ main 10522เนี่ยเรากดกลับได้เลยนะครับ แล้วเราทำการตัดมา ตัดก็คือคัดนั่นแหละนะครับ ไอ้ลูกศรด้านบนนะครับ เราจิ้มเข้าไปลูกศรด้านบน Android นะครับ Android อ๋อไม่ใช่อันนี้นี่หว่า เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ Android นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคนะครับผม เมื่อกี้แสงมันจ้าไปนะครับ ทำให้ อาจจะดูไม่รู้เรื่องกันเลยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เนื่องจากว่ากล้องมันไม่ค่อยดีนะครับ โอเค แล้วเราก็มาทำการเข้า พอเราทำการตัดมาแล้วนะ เราไปที่ Android ครับ เราหา Android ก่อน Android เราจะอยู่นี่ไอ้รูปปลากับไอ้รูปกระป๋องนะครับ Android แล้วเรามาที่แฟ้มคำว่า OBB แล้วเราก็กดวางได้เลยครับ ชึบ เรียบร้อย พอเราวางเสร็จแล้วนะครับ เราทำการเข้า3ขีดครับ ปัดทิ้งเข้าเกมได้เลย สำหรับตอนนี้นะครับเวอร์ชันตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่เวอร์ชัน ล่าสุดนะครับ แต่พูดได้ว่าก็เล่นได้นะครับ เห็นไหมจะมีให้อัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปอัพนะครับ เรากดด้านซ้ายนะครับ แล้วเราก็ทำการเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลย อันนี้ก็ I have an accept อะไรอย่างนี้เราก็กด accept ไปนะครับ ก็จะสามารถเข้าเล่นเกมได้ตามปกติแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเชื่อม Play Store อะไรเราไม่ต้องไปเชื่อมนะครับ เห็นไหม เราก็เข้ามาได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ โอเคแล้วกันนะครับ ผมก็แนะนำว่าสำหรับวิธีการเพิ่มเงินนะ ผมขอบอกวิธีการเพิ่มเงินก่อน เดี๋ยวงงกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมปิดแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคนะครับ ผมอัดต่อแล้วนะก็สำหรับวิธีการเพิ่มเงินนะครับ ให้เรามาที่เงินครับ เราจิ้มเข้าไปที่เงินนะ แล้วเราเลือกแพ็กเกจเราได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยอยากได้แพ็กเกจเท่าไหร่ก็คือลองเป็นแพ็กเกจล่าสุดมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนไปก่อนนะ อย่างเช่นผมอยากได้แพ็กเกจประมาณ 400 500 นะครับเราก็ต้องเลือกแพ็กเกจ500เนาะเพราะมันเป็นแพ็กเกจเลือกสุดเนาะเรากดเข้าไปเลยครับ นี่เรียบร้อยเงินขึ้น เรากดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปเอานะครับ อันนี้มันจะโชว์เว็บโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เรากดปิดได้เลยนะ เดี๋ยวมันให้เราเลื่อนก่อนหรือเปล่าเนี่ย โทรศัพท์ผมปุ่มข้างเป็นไรไม่รู้นะ เรากดออกก่อน ก็กดนี่นะครับ 499 เนี่ยเรากดได้เลย เห็นไหมเงินเราก็จะขึ้นทีละล้านทีละล้านนะครับ สังเกตกันนะครับ โอเคแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเคแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ